โอเคผมถ่ายคลิปซื้อของนะครับขายดีไหมต้นไม้
ก็พอได้เรื่อยๆครับต้นไม้หน้าฝนก็ขายตอนนี้คนก็นิยมปลูกไม้ผล ซะส่วนใหญ่
เดี๋ยวมีหลายๆชนิดเลยต้นไม้นะครับเยอะเลย
ครับเดี๋ยวนะ
นะครับนี่นะครับนอกจากว่ามีผัก
ตัวนี้เป็นบอล
ผลไม้อะไรต่างๆแล้วนะครับ ก็จะมีตรงต้นไม้ด้วยนะครับมีหลากหลาย นะครับ
ไม่ต้องรดน้ำมาก
มาที่ต้นไม้กันนะครับ พ่อค้ากำลังขายนะครับผมก็เลยสัมภาษณ์ นะครับ
นะ
ผมชอบใจอะไรอย่างปะ ชะอม นี่มานี่มีชะอมอ้าวจริงๆนะนี่ไง
ไม่มีจ้ะ ถ้าส่วนใหญ่จะใช้ก้ามปู
ตอนกิ่งนะฮะ ชะอมมากินยอดนะครับ
ต้องใส่กำมัง
อ่ะ เขาขายของนะผม
แบ
หยิบกล้องมาเลย ครับ
ตัวไหนสวยกัน
อันนี้อยู่ตรงริม
แค่เศรษฐี
นะครับ ไม่รู้มีไม้อะไรนักนะฮะแต่ว่าผมว่าธรรมชาติดีอ่ะปลูกต้นไม้
ตัวนี้เป็นแค่เศรษฐี จ้ะ
นะครับก็จะมีวันอาทิตย์วันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะครับ3วัน
ไขมันความดันเบาหวานหมดแล้ว
นะครับตลาดนัดศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับช่วงเช้าๆนะครับ อย่างนี้ตอนนี้ก็เดี๋ยวดูหน่อย 8:30 น.นะครับนาฬิกาที่ข้อมือ มาดูคนขาย
เดี๋ยววันอังคารเอามาฝากขายต้นหนึ่ง
อะไรครับ
ก้านกล้วย
ช้างเหรอ
อุ้ยใบไม้ เอาหวยนะนี่ ใบมันดัดได้นะที่ปลูกมันก็
ตัวไหน
โอเคนะฮะคลิปนี้นะครับอยากซื้อต้นไม้ก็มา
ตัวเนี้ยก้านกล้วยเนี่ย เป็นใบไม้ไม้ใบนะสีเขียวดัดได้นะ
ครับ
ดัด